สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณเช่นเดิมค่ะ ทุกๆการติดตามนะคะ ทุกๆช่องทางการ support นะคะ ขอบคุณมากๆจากใจเลย วันนี้มากับ Pick a Card ค่ะ เรามาดูซิว่า หนึ่ง สอง สาม ภาพนี้นะคะ ความรู้สึกที่คุณกำลังอึดอัดนี้นะคะ มันส่งผลให้ใครกำลังคิดถึงคุณนะคะ โฟกัสที่ภาพรู้สึกภาพใดเลือกภาพนั้นเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วไปดูกองที่เลือกได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งภาพที่หนึ่งนะคะ เรามาดูซิว่า ความรู้สึกของคุณนะคะ ที่กำลังอึดอัดอยู่ตอนนี้นะคะ ใครกำลังอึดอัดนะคะ เรามาดูซิว่า มันส่งผลนะคะกำลังส่งผลให้ใครคิดถึงคุณค่ะ ขอพลังงานคนกองที่หนึ่ง มันส่งผลให้ใครกำลังคิดถึงคุณ กับความรู้สึกของคุณตอนนี้ ห้าไม้เท้า คนที่คุณทะเลาะกัน คนที่คุณกับเขาขัดแย้งกันนะคะ คนที่คุณมีประเด็นกันนั่นเองนะคะ เถียงกันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันงอนกันนะคะ พูดจากันไม่เข้าใจนะคะ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างนั่นเองมันเป็นไฟ <laughs> นะคะ มันเป็นไฟลุกต่อกันนั่นเองนะคะ อ่ะ สองใบเด้ง สามใบเด้งออกมาคืออะไรนะคะ เก้าเหรียญนะคะ สิบไม้เท้านะคะ เอ่อ แล้วก็เป็นคนที่คุณอาจจะตัดจบหรือว่าเดินจากมานะคะ คนกองที่หนึ่งนะ แล้วก็เป็นคนแน่นอนค่ะ ชัดเจนคุณมีความเก่ง มีความฉลาด มีความสวยนะคะ คุณอาจจะตัดจบแล้วก็เดินจากเขามา หรือว่าคุณถอยห่างจากเขามา หรือว่านิ่งจากเขามานะคะ คือ ด้วยความที่ว่า เขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ ยังคงคิดถึงคุณอยู่ ยังคงอยากที่จะ action อะไรบางสิ่งบางอย่าง อ่ะ คุณอาจจะได้เห็นความเคลื่อนไหวอะไรอะไรบางอย่างกับเขา เช่นการพูดคุยนะคะ การพูดจากัน หรือบางอย่างที่เขากำลังเรียกร้องนะคะ อยากที่จะให้คุณและเขามีการเปลี่ยนแปลงที่ที่เข้าใจที่เคลียร์กันได้อะไรแบบนี้นะคะ อาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณเอะใจนะคะ ว่าเขาอยากที่จะแบบคุยนะ อยากจะสื่ออะไรถึงคุณประมาณนี้นะคะ และแน่นอนค่ะ ว่าเขากำลังคิดถึงคุณนะคะ ด้วยความที่รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีความสวยนะคะ เป็นของตัวเอง และเป็นคนที่เก่งฉลาดมีความสามารถ เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ มีประเด็นการ toxic อะไรกันเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีน้ำตากันด้วยหรือเปล่านะคะ งอนกันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเถียงกันมีน้ำตากันนะคะ หรือว่าทำให้รู้สึกว่าคุณกับเขา คุณหันหลังเดินจากมาด้วยความไม่ชัดเจนอะไรหรือเปล่านะคะ คนกองที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่สองกองที่สองนะคะ เรามาดูว่าความรู้สึก ที่คุณกำลัง อึดอัดอยู่ตอนนี้นะคะ ความรู้สึกของคุณตอนนี้ ส่งผลให้ใครกำลังคิดถึงคนกองที่สองค่ะ มาดูกัน ความรู้สึกของคุณส่งผลให้ใครกำลังคิดถึงคนกองที่สอง หกเหรียญค่ะ สองไม้เท้า ความรู้สึกของคุณส่งผลให้ใครกำลังรู้สึกคิดถึงคุณ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่ เอ่อ เหมือนกับว่าจิตใจดีนะคะ จิตใจดีชอบทำบุญทำทานเป็นผู้ให้หรือเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าเคยพูดเรื่องของการให้อะไรกับคุณนะคะ เคยให้เคยแบบ เคยมีช่วงเวลาที่เขาดูแลคุณดีนะคะ เขาดูแลคุณดี คุณซับ อ่า เขา support นะคะ คุณในระดับหนึ่งนะคะ อาจจะไม่ได้ทั้งหมดอะไรนะคะ แล้วก็เป็นคนไกลเป็นคนต่างชาติได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ดูตรงๆแข็งๆนะคะ ดูตรงๆแข็งๆ ดูนิ่งๆนะคะ ดูมีความชัดเจน ดูเป็นคนคิดเยอะ คิดมาก คิดอะไร มีการจัดการ คิดอะไร มีการวางแผนนะคะ แล้วก็คุณอาจจะรู้จักกับเขาในการเดินทางไกลบางอย่างนะคะ หรือว่า เอ่อ รู้จักกับเขาในโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ คนคนนี้มัน เอ่อ เป็นอะไรที่เหมือนกับว่าเขาอาจจะเคย เอ่อ ที่พูดไปเมื่อสักครู่เคยพูดเรื่องของการจะให้จะ support หรือจะให้ของขวัญหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือตัวตนเขาคนนี้เป็นคนที่ เอ่อ มุ่งมั่นในเรื่องของการงานแล้วก็การเงิน เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่ทำ เอ่อ หาเงินเก่งนะคะ รู้- รู้จักแบบ เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จแล้วก็ได้นะคะ ในระดับหนึ่งนะคะ สามารถที่จะแบบให้ช่วยเหลือบริวารหรือว่าช่วยเหลือผู้- ผู้คนอื่นได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่เดินทางไปไหนแล้ว เอ่อ เอ่อ ชอบใส่ทำทานทำบุญนะคะ หรือว่าเขาแบบมีหน้าที่การงานที่ต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร บริหารบริวารเยอะอะไรนะคะ มีบริวารลูกน้อง การจัดการของเขายุ่งนะคะ คือเป็นคนที่ยุ่ง มี มีหน้าที่การงาน ธุรกิจอะไรแบบนี้ค่ะ ยุ่งวุ่นวายในชีวิตของตัวเองนะคะ คือขยันทำงาน ขยันหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ด้วยตัวเองหรือเปล่านะคะ คนคนนี้ แล้วก็เป็นคนที่แบบอาจจะเป็นดู เป็นคนแล้วทำบุญคนไม่ขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เป็น เอ่อ มีความคิดไกล มีความคิดที่แตกต่าง มีมุมมองที่แตกต่างนะ เป็นคนที่มองอนาคตนะคะ อาจจะพูดจาตรงๆ แข็งๆ การแสดงออกดูนิ่งๆ แข็งๆ นะคะ แต่ก็มี มีความชัดเจนในตัวตนของตัวเองดีนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ใน ในตัวตนดีเช่นกันนะคะ คนกองที่สองนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับการติดตามรับชมนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่สามค่ะ กองที่สามเรามาดูว่า ความรู้สึกอึดอัดของคุณในตอนนี้ ส่งผลให้ใครกำลังคิดถึงคุณ ความรู้สึกของคุณตอนนี้ส่งผลให้ใครกำลังคิดถึงคุณคะ คนกองที่สาม ส่งผลให้ใครกำลังคิดถึงคุณ สี่ดาบ อืม ชัดเจนเนาะนะคะ สามถ้วย คนที่คุณและเขาเหมือนกับว่าความรู้สึกมัน มันดูนิ่งๆ ดูห่างๆกันไปนะคะ ดูทิ้งระยะห่างกัน ดูมีความแบบ มัน มันมีความรู้สึกเชื่อมโยงถึงกันและกัน มันมีความพิเศษถึงกันและกัน มันมีช่วงเวลาดีๆแห่งความสุขด้วยกันและกันแล้ว หรือเป็น เอ่อ ระหว่างคุณและเขามันเหมือนกับว่ามีความผูกพัน ความรู้สึกรัก ความรู้สึกอะไรที่มันแบบ มันมากเกินกว่าเพื่อนอยู่ในนั้นนะคะ คุณกับเขาอาจจะเจอกันผ่านเพื่อนเพื่อนแนะนำ แนะนำในงานสังสรรค์งานปาร์ตี้งานรื่นเริง หรือว่าในโลกออนไลน์อ่ะ ก็ถ้าเจอกันในโลกออนไลน์ก็จะต้องมีเพื่อนที่รู้จักกันนะคะ มีกลุ่มเพื่อนกลุ่มโซเชียลแบบนี้นะคะ รู้จักกันนะคะ เขาอาจจะพูดกับคุณว่าเป็นเพื่อนนะคะ หรือว่าคุณทำธุรกิจร่วมกัน หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือว่าคุณกับเขามีประเด็น toxic อะไรกันก่อนหน้านี้นะคะ หรือมันมากเกินกว่าเพื่อนนั่นเองนะคะ ทำให้มัน มันเป็นสีดาบที่มีด้ายสีแดงนะคะ ร้อยด้วยความรู้สึกแห่ง มัน มันยังไปขยับไปกว่านี้ไม่ได้นะคะ เหมือนชอบชอบความรู้สึกดีๆ หรือว่าความผูกพันนะคะ อยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็ เอ่อ อาจจะมี toxic บางอย่างนะคะ การคุยกันไม่เข้าใจ การเคลียร์กันไม่เข้าใจนะคะ ก่อนหน้านี้ด้วยนั่นเองนะคะ ทำให้รู้สึกว่า อืม มันเหมือนกับว่ารอคอยการคุยและการเคลียร์ รอคอยอีกฝ่ายหนึ่ง รอคอยการติดต่อนะคะ การติดต่อว่า เอ๊ะ จะไปยังไงไหม คือดูๆนะคะ ดูๆกันอยู่ นิ่งๆกันอยู่ แบบนี้เหมือนกับต่างคนต่างไม่กล้าแบบนี้หรือเปล่านะคะ มันทำให้รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันดูนิ่งนะคะ ดูไม่ไปไหนเลย ก็เลยเก็บไว้อยู่แบบนั้นนะคะ พลังงานคนกองที่สามนะคะ ก็คือมันมีความรู้สึกที่เชื่อมโยงกันอยู่ที่มากเกินกว่าเพื่อนนะคะ หรือคุณและเขามีประเด็นอะไรบางอย่างที่ต้อง ต้องคุยต้องเคลียร์กันนั่นเองนะคะ เพราะเขาดูแล้วก็รู้สึกว่า เอ่อ มีเหมือนมีโอกาส แต่อาจจะไม่กล้ากลัว หรือเหมือนกับถ้ามีโอกาสก็อยากที่จะแบบพูดคุยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าขึ้นเป็นเด็กถือดาบนะคะ คนคนนี้อาจจะมีความรู้มีความสามารถนะคะ อาจจะมีความรู้มีความสามารถชอบอ่านหนังสือนะคะ ยังคงมีความวัยรุ่นอยู่นะคะ ยังคงมีความเป็นวัยรุ่นอยู่นั่นเองนะคะ คืออาจจะเป็นสาวสังคม หนุ่มสังคม หรือว่ามีเพื่อนฝูงมีสังคมนะคะ มีหน้ามีตาแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ชอบแบบชอบสนุก ชอบมีความสุขอะไรแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คนกองที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ